อันนี้อันนี้อันนี้คือฮิต
อ่า
number one
number one
ตัวนี้ใช่ไหมฮะเออเออตัวนี้แหละตัวนี้แหละที่แฟนผมซื้อใช้แล้ว
ครับ ตัวนี้จะมีตัวสมุนไพร
อืม
คือกลิ่น กลิ่นเขาจะออกแบบเหมือนใกล้เคียงกับธรรมชาติมาก มากที่สุด ก็คือ หนึ่ง เนี่ย เวลาดมเข้าไปแล้วเนี่ยจะไม่ได้รู้สึกว่ามันฉุน มันเลี่ยน หรือว่ามันรู้สึกดมแล้วมันอึ้งเวียน อะไรเนี่ย ดม ๆ ปุ๊บ มันจะค่อย ๆ ทำให้ความรู้สึกของการสูดดมเนี่ย ช่วยทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีขึ้นนะครับ มันมันก็กลายเป็นผ่อนคลายนะครับ
อืม
กลิ่นไม่ได้ชื่อว่ากลิ่นหอมที่สุด แต่ได้ความรู้สึกว่าสดชื่นครับ
แต่หอม สดชื่น ซึ่งอันนี้ฮิตสุดแล้วก็แต่ไอตัวหลอดเนี่ยที่ที่คล้ายๆในในหลาย
ครับ
ๆ แบรนด์เนี่ยอันนี้ก็คือทำมาเพื่อเพื่อแชร์ตลาดเฉยๆ
ครับ แชร์ตลาด แชร์ตลาด
อ๋อ
แล้วแชร์ตลาดเนี่ยเราใช้หลักการเดียวกัน คือทำให้ดีที่สุด
แล้วหมายถึงว่าไอ้หลอดอย่างเงี้ยก็คือกลิ่นเดียวกับพวกนี้ป่ะฮะ
อ่า ถูกปรับโครงสร้าง
อ่า
คือกลิ่นเนี่ยเขาถูกปรับโครงสร้างก่อนที่จะเป็นหลอด
อืมอืม
ครับ